โชคดี จาก อะหยังวะ
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน เอา
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วสำลีแปะหัว จากชัยลาวา
ใจ้ใหญ่ โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วสำลีแปะหัว
ฟังแหมกำเนี่ย
โอ้ย จ๋ำบ่ได้
เออ ฟังแหมกำ โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่ว
ฝัง
ฝังหัว
ฝังใน
จากชัยทวา
ฝังใน ตะกั่วฝังใน โชคดีสำลีแปะหัว
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วแปะหัว
เออ มันเอาลองฝึกสมองอะ โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังในแปะหัว จากชัยลาวา
บ่มีแปะหัวละ ฝังในอย่างเดียว ปอสุดแล้วนะ จบแล้วนะ
ปอสุดละ สำลีแปะอยู่
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วแปะ
โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา ง่ายจะต๋าย โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา เอา
โชคดีสำลีแปะหัว ตะกั่วฝังใน
โอ้ ปอหาว่าบ่ได้ไปตังใดแล้วบ่เฮ้ย ก่อนน้อยเดียวบ่ได้ก็ยังบ่ได้เตี้ย มาฟังสูบเตี้ย มันออกสื่อ โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน หัวใจ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่มีอย่างสุดแล้วนะ ค้างจากใจชัยลาวาแล้ว
จากใจชัยลาวา จบละ
เอา โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน จากใจชัยลาวา ยากอะ
โชคดีสำลีแปะหัว โชคชั่วตะกั่วฝังใน